การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระอือ น้องๆยังจำได้ไหมคะ ว่าสระที่เห็นอยู่นี้ คือสระอะไร ใช่แล้วค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้ คือ สระอือ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าการแจกลูกสระอือเป็นอย่างไร เช่น ลือ คำว่าลือ มาจากลอลิง ผสมสระอือ สะกดว่า ลอ อือ อ่านว่า ลือ คำว่าลือหมายถึง พูดกันทั่วไป แต่ยังไม่มีอะไรยืนยันได้แน่นอน มือ คำว่ามือ มาจากมอม้า ผสมสระอือ สะกดว่า มอ อือ อ่านว่า มือ คำว่ามือ หมายถึง อวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย อยู่ต่อจากปลายแขน ถือ แล้วคำว่าถือล่ะคะ มาจากอะไร เก่งมากค่ะ คำว่าถือ มาจากทอถุง ผสมสระอือ สะกดว่า ถอ อือ อ่านว่า ถือ ถือ หมายถึง จับยึดไว้ในมือ
ฮือ คำว่าฮือ มาจากฮอนกฮูก ผสมสระอือ สะกดว่า ฮออือ อ่านว่าฮือ คำว่าฮือ หมายถึง อาการลุกฮืออย่างรวดเร็ว เช่น ไฟลุกฮือ
คือ ไหนลองอีกคำนะคะ คือ มาจากอะไร ถูกต้องค่ะ คำว่าคือ มาจากคอควาย ประสมสระอือ สะกดว่า คอ อือ อ่านว่า คือ คือ หมายถึง เท่ากับ สนุกกันไหมคะน้องๆ วันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้มาสนุกกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาทำแบบฝึกทักษะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มที่ข้อแรกเลย ข้อ 5 หน้า 74 นะ เด็กๆเปิดไปที่แบบฝึกทักษะภาษาที่หน้า 74 เลยนะคะ โอเค เปิดแล้วเนาะมาดูที่ข้อ 5 ข้อ 5 โจทย์บอกว่า อ่านประโยคและขีดเครื่องหมายถูกในช่องว่างให้ตรงกับภาพ เขาให้เด็กๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกนะลงในช่องว่าง ช่องว่างที่อยู่ด้านข้างใบโบก จะมีช่องว่างอยู่2ช่องนะคะ พร้อมกับประโยคทางด้านหลังช่องว่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคทั้งสองประโยคกันเลย ประโยคแรกนะคะ เขาบอกว่า ใบโบกหิ้วปิ่นโต เราก็กลับมาดูที่ภาพ ช้างตัวนี้ใช่ใบโบกหรือเปล่าคะนักเรียน ช้างตัวนี้คือใบโบกนะคะ แล้วเขาหิ้วปิ่นโตอยู่หรือเปล่า เขาหิ้วปิ่นโตอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรทัดที่2เขาบอกว่า ช้างน้อยโบกหู แต่ว่าเขาโบกหูอยู่หรือเปล่านักเรียน เขาไม่ได้โบกหู แต่ว่าเขากำลังนี่หิ้วปิ่นโตแทน เห็นไหมคะ ตรงงวงเขามีปิ่นโตเล็กๆอยู่ แปลว่าข้อนี้จะต้องตอบว่าใบโบกหิ้วปิ่นโตนะคะ เด็กๆก็ขีดถูกลงไปในช่องแรกได้เลยนะคะ โอเค เด็กๆขีดถูกแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ รูปภาพต่อไปกันเลย รูปภาพต่อมานะคะจะเป็นรูปของ ใครคะ เป็นรูปของภูผานั่นเองนะคะ ดูสิคะว่าตอนนี้ภูผาเขากำลังทำอะไรอยู่ กำลังโบกมือนะคะ แล้วก็อีกมือนึงก็คือถือปิ่นโตอยู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรานะคะมาอ่านประโยคทางด้านขวามือกันเลยนะคะ ประโยคแรกเขาบอกว่าภูผาโบกมือ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูประโยคที่สองค่ะ ประโยคที่สองบอกว่า ช้างน้อยชูงวง ภาพนี้มีช้างหรือเปล่านะ ภาพนี้ไม่มีช้างนะคะ ถูกต้องเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ช่องแรกค่ะ ก็คือภูผาโบกมือนะคะ หลายคนนะคะตอบได้นะคะ เก่งมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ ขีดเครื่องหมายถูกลงไปในช่องแรกได้เลยค่ะ โอเค เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภาพต่อไปกันเลยนะคะ มาแล้วภาพสุดท้ายนะคะ ภาพนี้เป็นภาพของใครคะเด็กๆมีคนตอบถูกด้วยนะคะ ภาพนี้คือภาพของใบบัวนะคะ ใบบัวคือช้างตัวเมียจะเป็นตัวสีส้มนะ ส่วนใบโบกจะเป็นตัวสีฟ้านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูประโยคทางด้านขวามือกันอีกรอบ ประโยคแรกเขาบอกว่า ใบโบกหิ้วตะกร้า ช้างตัวนี้ใช่ใบโบกหรือเปล่านะ ไม่ใช่ใบโบกนะคะ อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้คือใบบัวนะ สีส้ม เดี๋ยวเรามาดูประโยคที่สองกันเลย ประโยคที่สองบอกว่า ใบบัวหิ้วกระเป๋า ช้างตัวนี้คือใบบัว เขาหิ้วกระเป๋าด้วยหรือเปล่า ใช่ เก่งมากค่ะ เขาหิ้วกระเป๋าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องขีดเครื่องหมายถูกตรงประโยคที่สองนะคะ เก่งมากเลย โอเค เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกลงไปในช่องว่างหรือยังคะ หลายคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่หน้า 75 กันเลยนะคะ โอเค หน้า 75 ข้อที่ 6 นะคะ มาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกับครูเลยค่ะ เขาบอกว่า เติมสระอือ และอ่านนะคะ เติมสระอือ ลงในช่องว่างนะคะ ที่อยู่ด้านข้างพยัญชนะ ไม่ยากนะคะ อันนี้ จากนั้นเมื่อเราเติมสระอือครบหมดแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ฝึกสะกดอ่านด้วยนะ เด็กๆอาจจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาให้ครูและเพื่อนๆได้รับชมด้วยก็ได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลย มาแล้วสำหรับตัวอย่างนะ ครูยกตัวอย่างให้หนู3ข้อนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะ ตัวอักษรตัวแรกคือ ออ่างนะคะ เก่งมากเลย หลายคนตอบตามครูด้วยนะ ต่อไป ตรงกลางค่ะ ตรงกลาง บอใบไม้ ถูกต้อง เก่งมากค่ะ สุดท้ายค่ะ ดอเด็กค่ะ โอเค เก่งมาก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ มาที่คำแรกเลย นะคะ เติมสระอือลงไป เติมลงไปแบบตามตัวอย่างเลยนะ เขียนตัวเต็มบรรทัดด้วยนะคะ เขียนให้สวยๆนะ คำนี้นะคะจะอ่านว่า อ อือ อือ เด็กๆสามารถอ่านตามครูได้เลยนะคะ พยัญชนะต่อไปกันเลย โอเค มาแล้วนะคะ คำที่สอง เหมือนกันเลย เติมสระอือลงไปในช่องว่างนะคะ คำนี้พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะนักเรียน บอใบไม้นะคะ ถูกต้องค่ะ พยัญชนะต้นคือบอใบไม้นะคะ สะกดได้ว่า บอ อือ บือ เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อสุดท้าย คำสุดท้ายนะคะ พยัญชนะต้นของคำนี้ก็คือ ดอเด็กนะคะ เก่งมากเลยนะ มีเด็กๆตอบครูกลับมาด้วยนะคะ เหมือนกันนะคะ เติมสระอือลงไปเลยนะคะ เมื่อเติมลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คำนี้จะอ่านว่า ดอ อือ ดือ ครูทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูค่ะ3คำนะ ที่เหลือหนูต้องเขียนลงไปนะคะ ตามตัวอย่างได้เลย แล้วอย่าลืมนะคะ ฝึกสะกดอ่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ จบไปเพียงเท่านี้นะ แบบฝึกหัดของเรามี2หน้า ใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะ หนูก็ถ่ายภาพนะคะ พร้อมกับพิมพ์ชื่อของตัวเองนะคะ แล้วก็ส่งลงมาในอัลบั้มให้ครูนะคะ เดี๋ยวครูจะได้ตรวจให้นะคะ ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากเลย ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะ สวัสดีค่ะ